สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสหายบ้านไก่ชนทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันครับในรายการครับพูดจาภาษาไก่นะพี่น้องเนาะนี่แหละครับว่ามีแนวว่ามีแนวกินแล้วพี่น้องครับวันเสาร์อาทิตย์วันกันเก็บแห้งพี่น้องเลยแล้วมื้อนี้ว่ามีไก่พี่น้องครับอ่ะพี่น้องครับก่อนจะไปก่อนจะมานะครับเด้อจังใดกะเดี๋ยวมากินทอดไข่น้ำกันพี่น้องครับมื้อนี้ <laughs> ขอบคุณนะครับเด้อผลิตภัณฑ์นะครับเด้อของคุณม็อบพี่น้องครับขมิ้นแดงครับตาเพชรศิลา แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดรเซฟพี่น้องครับแล้วก็ของพี่ขวัญครับมหาชัยนะครับเด้อวันนี้พี่น้องครับพี่แฮมมีคู่ที่น่าดูน่าเชียร์มาฝากหนึ่งคู่พี่น้องครับคู่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วณชั่วโมงนี้ซุปปาครับเมืองอุบลว้าวฮอตแห้งพี่น้องครับชั่วโมงนี้นะครับเด้ออ่าคู่เอกประจำรายการครับตอนนี้นะครับเด้อวันผมอัดคลิปนะครับผมอัดคลิปวันพฤหัสพี่น้องครับแต่ถ้าขยับขยายอีกเดี๋ยวพี่แฮมบอกนะครับเด้อตอนนี้ครับขยับขยายกันมาที่ เจ็ดจุดเจ็ด เอ็ม พี่น้องครับบทพิสูจน์สายพันธุ์เลยพี่น้องครับชัยภูมิเจอกับอุบลพี่น้องครับเออระหว่างนะครับเด้อระหว่างน้องเวกัสของดีเมืองชัยภูมิพี่น้องครับที่เจอกับของดีเมืองอ่าอุบลพี่น้องครับอย่างนะครับเด้ออย่างพิยะกับเพชรเจริญโชคพี่น้องครับเก่งครั้งเดีพี่น้องครับคู่เอกประจำรายการนะครับเด้อบอกไปก่อนครับคู่เอกประจำรายการครับไก่ทองอินเตอร์ไก่ทองอินเตอร์กับ เขาก็ยังยังเปิดอยู่นะครับเด้อยังยังเหมือนเดิมพี่น้องครับยังเหมือนเดิมยังยังมีทำการแข่งขันเหมือนเดิมนะครับเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอรถไฟจังไว้กัน อ๋อ นี่แหละพี่น้องครับมือใดมือใดว่ามีหยังอ่ากันนี่นะครับก็แก่ไปน้ำถอดไข่ไปน้ำพี่น้องครับโบน่วงหัวมวนไปน้ำนะครับเด้ออาจจะไม่ได้อรรถรสไปไหนนะครับเด้ออาจจะไม่ได้อรรถรสขนาดนั้น แต่ก็จะก็อยากมาให้พี่น้องหูจักว่าคู่ไหนเจอกับคู่ไหนคู่ไหนเจอกับคู่ไหนแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับพี่ยะเพชรเจริญโชคเด้อตอนนี้พี่น้องพี่ยะเพชรเจริญโชคนะครับเด้อได้คู่เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเด้อวันนี้พี่น้องสดๆร้อนๆครับเริ่มกันที่ สี่ เอ็ม เลยพี่น้องครับเก่งเก่งเจอเก่งพี่น้องครับอันนี้ของพี่ยะตัวนี้นะครับเด้อเจอกับเชิงตัวเก่งของอ่าคือกันพี่น้องครับเออเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้เลยพี่น้องว่าคู่ไหนเดี๋ยวอ่าคลิปหน้าพี่หมูแฮมมาบอกนะครับเด้อว่าของพี่ยะครับได้กับใครนะครับเด้อไม่ต้องกี่ไม่ต้องกี่บอกบัดตัวจะได้กับขออนุญาตทอดไข่กินเขากัน <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยยังกี่เสียบต้องอันนี้เนาะเมียนบอกค่อยๆเป็นค่อยๆไปอากาศหนาวๆพี่น้องครับเด้อทอดไข่ข้าวเจ้าที่ข้าวสวยอ่อนๆพี่น้องก็สุดยอดเท่านั้นแล้วนะพี่น้องเอ้ยคำใดวาจาใดนะครับเด้อขันพี่หมูแฮมเขาบอกไปอาจจะบ่ถูกบ่ควรนะครับเด้อถือว่าเป็นอรรถรสในการไลฟ์สดอรรถรสในการอัดคลิปยะสโกดยะสเกียดกันนะครับเด้อพี่หมูแฮมเป็นคนสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับเด้อโอเคจังไหนเดี๋ยวเจอกันพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันว่าคู่ไหนคู่ไหนเดี๋ยวพี่หมูแฮมมาอธิบายอีกครั้งนึงนะครับเด้อวันนี้จังไหนก็ขอประมาณนี้นะครับเด้อจังไหนพี่หมูแฮมขอทอดไข่กินเขาก่อนโอเคเดี๋ยวเจอกันครับเจอกันครับพี่น้องครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ช่วยสานฝันเกษตรกรไทย เปิดซุ้มดังทั่วประเทศอีกมากมายเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้ตาย เกิดมาเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้